สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า kittyjaja ค่ะ คลิปนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะมาทำ Favorite ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2558 นะคะ หรือจริงๆเนี่ยก็จะแบบย้อนไปหลังจากพฤศจิก่อนหน้านี้ก็ได้จะเป็นช่วงตุลากันยาอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าจ๊ะจ๋าไม่ค่อยได้ทำแบบทุกเดือนเนาะแต่ว่าคือคลิปนี้จะทำเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วมีพวกของที่ใช้แล้วดีแบบอยากจะบอกต่อมากจริงๆก็เลยทำ Favorites ซะหน่อยดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่สกินแคร์ก่อนนะคะ ที่ตอนนี้จ๊ะจ๋ากำลังอินเลยก็คือตัวนี้ The Crema นะคะ เป็น cleansing water ค่ะ คือ cleansing ในรูปแบบของน้ำเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันผิวแพ้ง่าย <laughs> ผิวเป็นสิวนะคะ ก็อาจจะแบบคล้ายๆ Bioderma อยู่แต่ราคาก็จะถูกกว่านะคะ หลังใช้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็หน้ามันดูไม่แห้งกร้าน แล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกได้สะอาดหมดจดเหมือนกัน ดีสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายเนาะก็ลองดูในราคาที่โอเค ไม่แพงมากนะคะจาก็ เป็นสิวบ้างใช่ไหมเป็นสิวเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แบบลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบรักษาสิวก็แบบหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ตอนนี้กำลังอินเลยก็นี่ CNP นะคะ Laboratory ขวดนี้จ๊ะจ๋าจะใช้หลังจากที่ล้างหน้ามันจะเป็นแบบสเปรย์เป็นโทนเนอร์ นะคะ ปกติเราจะเห็นโทนเนอร์กันในรูปแบบที่แบบเป็นน้ำแล้วต้องหยดใส่สำลีใช่ไหมคะ หรือไม่ก็เทใส่ฝ่ามือแล้วก็ตบๆทั่วใบหน้า แต่อันเนี้ยมาในรูปแบบสเปรย์ประหยัดเวลาสะดวกมากขึ้นนะคะ ก็แค่ฉีดๆๆรอให้มันซึมหรือไม่ก็เราจะตบๆเบาๆให้มันซึมเข้าไปก็ได้เหมือนกันจะรู้สึกว่าใช้แล้วหน้ามันแบบ เหมือนกับเตรียมผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้การทาครีมในขั้นตอนต่อไปเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคอะแล้วมัน work ใช้แล้วสิวผดสิวอะลดลงจริงๆค่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะแต้มสิวเป็น AC Clear นะคะ หลอดแค่นี้ นะ ก็แต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวนะคะ ไม่ต้องทั่วใบหน้า บีบแค่เล็กน้อยแล้วก็แต้มแต้มแต้ม อีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาคือแบบรู้สึกได้ว่ามันยุบ แต่มันก็อาจจะแบบไม่ได้ยุบไปหมด แต่มันเล็กลงเลยอะค่ะ คือสิวหายไวมากชอบตัวนี้ คนที่มีผิวหน้ามันผิวเป็นสิว ไม่ได้แปลว่าห้ามใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ จริงๆแล้วควรจะค่ะ เพื่อให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งขาดน้ำจะใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกัน CNP Laboratory นะคะ กระปุกนี้เนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นครีมที่เป็นเนื้อบาล์มอะค่ะ อธิบายยากเหมือนกันเพราะปกติที่เคยใช้มาก็จะแบบเป็นครีมเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็นเนื้อบาล์มที่ใช้แล้ว work ใช้แล้วชอบ เวลาทาเข้าไปแล้วมันแบบจะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ เขาจะมีพายตักมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมคือแบบ อันนี้แหละ กระปุกนี้แหละทำให้ต้องเกิดคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าใช้แล้วชอบนะ คือแบบ ตักให้ดูเนื้อ เนื้อมันเป็นแบบ ดึงๆหน่อยอะค่ะ เป็นเนื้อบาล์ม ทาเข้าไปปุ๊บ ซึมไวด้วย ที่สำคัญคือมีกลิ่นแบบเหมือนมิ้นท์เหมือนเมนทอลเหมือนอะไรที่แบบมันเย็นๆอะค่ะ ทาแล้วเนี่ยมันเคลือบผิวแล้วก็ หายไปเลย คือมันไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะ ไม่ทำให้เรารู้สึกรำคาญหน้า ทำให้การทามอยเจอไรเซอร์เนี่ยรู้สึก สนุกขึ้นจากที่ปกติจะไม่ค่อยชอบการทามอยเจอไรเซอร์เลย เพราะทำให้หน้าเหนอะหนะ เพราะหน้าเราก็มันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็กลัวที่แบบหน้าจะมันยิ่งขึ้นระหว่างวันหน้าจะเยิ้มไหมหรืออะไรเงี้ย แต่ทากระปุกนี้ไปแล้วรู้สึกว่าผิวดีขึ้น แล้วก็เครื่องสำอางก็ติดทนนะ แล้วก็มันไม่ไหลเยิ้มไม่อะไรเลย ชอบ ครีมกันแดด จริงๆเนี่ยจ๊ะจ๋าจะปกติจ๊ะจ๋าก็จะแบบแนะนำเสมอว่าจ๊ะจ๋าชอบใช้ La Roche-Posay ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย แล้วก็แบบใช้มาตลอดหลายหลอดแล้วเหมือนกัน แต่ตอนนี้มีตัวใหม่ที่แบบอินมากใช้มาจนแบบไปครึ่งหลอดแล้วอะตัวนี้ค่ะ Forest Me นะคะ เป็นครีมกันแดดเนื้อมูสมี SPF 50 คือเวลาใช้เนี่ย ตอนแรกจ๊ะจ๋าก็ไม่รู้หรอก คือไม่ได้เขย่าไง แล้วก็บีบเลย มันก็เป็นน้ำมันออกมาเลยค่ะ ก็เลยแบบถามไปทางแบรนด์ว่า เอ้ย แบบนี้มันปกติไหมคะ อะไรเงี้ย เขาก็บอกก่อนใช้ควรจะต้องเขย่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็เขย่า แล้วก็เนี่ยค่ะ จะหมดแล้ว <laughs> บีบไม่ออก สีมันจะเป็นสีเนื้ออย่างนี้นะ ตอนแรกๆที่ทาไปอะค่ะ มันจะขาวสักนิดนึง หลังจากนั้นน่ะ มันก็แบบ ครีมกันแดดอะค่ะ จะเริ่มเซ็ตตัวเข้ากับผิวหน้าเรานะคะ ก็กลายเป็นสีผิวเราเลย แล้วมันเป็นเนื้อมูส ซึ่งมันไม่รู้สึกทำให้เหนอะหนะ แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายมากอะ รู้สึกว่าไม่ต้องทาแล้วพวกเบส หรืออะไรที่แบบว่าเป็น primer หรืออะไรเงี้ย คือเป็นครีมกันแดดที่เป็น base ไปด้วย แล้วก็เป็น primer ด้วย แล้วคือใช้แล้วสังเกตได้เลยว่าสิวอุดตันลดลงนะคะ แบบว่าพวกสิวผดอะไรเงี้ย มันหายไปนะ ไวเลย จ๊ะจ๋าก็เลยชอบมากใช้ทุกวันเป็นประจำเลย จะหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าหมดมีซื้อหลอดใหม่แน่นอนนะคะ อันนี้ชอบจริงๆ 1028 นะคะ เป็น Double Wear Hydration CC Dation นะคะ ของจ๊ะจ๋าเป็นเบอร์ Nude Beige ขวดนี้เนี่ยจ๊ะจ๋าจะใช้ในวันที่แบบว่าไม่ต้องออกงาน ไปไหนแบบใกล้ๆ ไปเดินเซ็นทรัลอะไรใกล้บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะชอบใช้ขวดนี้เพราะแบบรู้สึกว่ามันเบากว่ารองพื้น มันปรับสีผิวเรา แล้วก็ให้ลุคที่ดู dewy ดูเป็นผิวดูบางเบา แต่แบบว่าถ้าเกิดวันไหนที่เป็นสิวเยอะ ก็อาจจะใช้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะมันไม่ค่อยปกปิดมากเท่าไหร่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวดี และอยากให้แบบผิวดูสวยฉ่ำขึ้นไปอีกนะคะ ก็ใช้ขวดนี้ค่ะ work มาก ใช้คู่กับแป้งฝุ่น มีอยู่ช่วงหนึ่งจ๊ะจ๋าใช้แป้งฝุ่นมิลเล่อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าประมาณ 2 อาทิตย์ติดกันเลย อันนี้เป็นสี Natural Pink นะคะ เป็นแป้งฝุ่น Translucent นะคะ น่ารักมากๆ ดูพับ มุงมิงนะ แป้งฝุ่นก็จะแบบสีออกอมชมพูนิดๆ จะให้ลุคที่แบบหน้าดูขาวอมชมพู ดูแบบดูผิวเด็ก แป้งไม่มี shimmer ไม่มี glitter นะคะ จะไม่ได้ให้ลุควิ้ง ทาเข้าไปตอนแรกๆก็อาจจะ matte หน่อย แต่หลังจากนั้นก็แบบผิวดู glow คือผิวก็ดูสวยอะค่ะ ดูสว่างขึ้นไปอีกตลับที่ชอบนะคะ Ingrid ค่ะ ใช้จะหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นแป้งเหมือนกันนะคะ เป็นแป้งโปร่งแสง เป็นแป้งแบบอัดแข็งนะคะ จ๊ะจ๋าจะใช้คู่กับแปรงอันใหญ่ๆนะ แล้ววนๆๆ คือจะใช้ในขั้นตอนสุดท้ายหลังการแต่งหน้า คือถ้าแต่งหน้าอะไรเสร็จทุกอย่างก็ใช้แป้งเนี้ยค่ะ เซตให้ทั่วใบหน้าแล้วลำคอ ก็จะรู้สึกว่า หน้าดูเป๊ะขึ้นนะ ดูสวยขึ้น แล้วสีผิวไม่ drop ระหว่างวันนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่อะไรเลย คือทำให้หน้าดูเนียนแบบเนียนสวยเลยอะ่ะ อันนี้ชอบค่ะ bronzer คือตลับนี้เนี่ยซื้อมาได้ไม่นานนะคะ อันนี้ซื้อจากสั่งในเว็บ Lashes นะคะ รู้สึกว่าชอบเลยจ้า ชอบจนแบบต้องวาง bronzer ตัวอื่นทิ้งเลย สีสวยมาก แล้วก็ไม่ต้องปัดมากนะคะ เพราะว่าสีเขาเนี่ยชัด pigment แน่น ให้สีน้ำตาลที่ดูแบบดูละมุน ไม่ทำให้หน้าเราดูหมอง ลุคที่จ๊ะจ๋าแต่งเป็น Katniss Everdeen ก็ใช้ตลับนี้แหละ ก็แบบสวยมาก แบบหน้าดู glow ดู bronze คือสวยอะค่ะ อันนี้ใช้จนเยินมาก เป็นอายไลเนอร์นะคะของเธอ คือแบบว่าเยินแล้วอะ คือใช้เป็นประจำ เพราะว่าหัวแปรงเขาเล็กเรียว เขียนง่าย ติดทน กันเหงื่อกันน้ำ มันไม่เป็นแพนด้าไม่ไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง สามารถเขียน inner ได้นะ inner ข้างในแล้วมันแบบไม่ไหลลงมาใต้ตา ไม่ทำให้เราดูเป็นแพนด้าไม่เลอะเทอะเลย ก็เลย love มาก แท่งนี้ควรมีค่ะ มาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่ตอนนี้แบบแต่งเป็นประจำ ใช้แต่งหน้าเป็นประจำเลย ก็คือ Maybelline Lash Sensational นะคะ Maybelline เนี่ยจ๊ะจ๋ายกให้เลยเรื่องมาสคาร่าของเขาหลายๆแท่งเนี่ย คือโดนใจถูกใจ แต่ก็จะมีอีกหลายแท่งเหมือนกันที่แบบรู้สึกว่าเออไม่ work แต่แท่งนี้ work ปัดแล้วขนตาแบบยาวขึ้น งอนขึ้นแล้วขนตาไม่ตกเลย ขนตาแบบงอนแล้วแบบสวยอะตาโตดูตาบ้องแบ๊วเลย อันนี้สวยมาก นอกจากมาสคาร่าแล้วเนี่ยก็แบบขนตาปลอมที่ใช้เป็นประจำช่วงนี้นะคะ มี 2 กล่องนี้ ก็มาจาก Nesty Choice ทั้งคู่นะคะ แต่กล่องนี้เนี่ยจะเป็นขนมิง ถ้าจำไม่ผิดรุ่น ดอมีอะไรสักอย่าง คือรุ่นนี้เนี่ยใส่แล้วแบบ ดูตาดูสวยและขนตาเขาอะทำมาละเอียดมาก เส้นดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่เวอร์ แต่ให้ลุคที่แบบดูเป็นตุ๊กตาแบ๊วๆนิดๆนะ แต่ดูเนียนละเอียดอยู่ ส่วนตลับนี้นะคะ เป็นของ Nessie Choice เหมือนกันค่ะ เป็นขนม้านะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะแบบให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติมาก แล้วแบบดวงตาดูสวยอะ ขนตาสวย ปิดปุ๊บก็จะแบบมีคนทักว่าเฮ้ยขนตาของอะไรอะไรเงี้ย เพราะแบบว่ามันสวยมากจริงๆ แล้วแบบตาเราดูไม่เวอร์ ไม่สะพรึง ไม่อลังการเกินไป ยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดีเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็สวยเป็นธรรมชาติเนาะ เมคอัพและสกินแคร์บนใบหน้าเนี่ยหมดแล้ว แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่จ๊ะจ๋าแบบชอบและอินมากอยากแนะนำ อันนี้เป็น body นะคะ ของ Sanctuary Spa พอจ๊ะจ๋าแบบได้มาลองใช้แล้วรู้สึกว่าติดใจเลย พวก body lotion ต่างๆที่มีอยู่อ่ะก็ยังตั้งกองไว้เลย กลายเป็นว่าใช้แต่กระปุกเนี้ย ทั้งๆที่เขาเขียนว่าแบบเป็น Dreamy Creamy Night Butter สำหรับกลางคืนนะคะ และแบบมันทั้ง Dreamy ทั้ง Creamy แต่จ๊ะจ๋าเนี่ยกลับเอามาทาทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลยจ้า แบบว่าทาตอนเช้าก็ทาได้ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลย ที่ชอบเนี่ย เพราะว่าเนื้อครีมของเขาอะค่ะ เข้มข้นนะ ทำให้ผิวเรารู้สึกแบบดูชุ่มชื้นตลอดแล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก คือหอมแบบ ไม่รู้ว่าเป็นอธิบายไม่ถูกว่าเป็นกลิ่นเกี่ยวกับอะไรยังไง แต่คือชอบมากๆค่ะ ทาไปแล้วแบบกลิ่นติดเสื้อผ้าติดชุด ติดที่นอนคือหอมไปหมดเลย ก็เลยแบบชอบเลย บางทีไม่ต้องฉีดน้ำหอมออกจากบ้านเลย เพราะว่าเราทาโลชั่นที่มีกลิ่นหอม แล้วก็แบบติดตัวเราไปแล้วอะ แล้วระหว่างวันก็แบบ หอม โอ้ยฟิน กระปุกนี้แนะนำค่ะว่าควรมีสามารถซื้อได้ในบูธนะคะ ชอบมาก ถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็ซื้ออีกแน่นอน คือชอบจริงๆ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็น Favorite ประจำเดือนพฤศจิกายนของจ๊ะจ๋านะคะ นี่ก็ใกล้จะปีใหม่กันแล้วเนาะ ก็แบบว่าต่างคนก็แบบหาของขวัญหรือหาอะไรที่แบบว่าไปให้คนที่เรารักหรือว่าหาสิ่งใหม่ๆสำหรับให้เราในปีหน้านะคะ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ลองไปเล่นๆดู เผื่อจะเป็นอะไรไอเทมใหม่ๆเด็ดๆต้อนรับปีใหม่นะคะจ๊ะจ๋าอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยชอบดูคลิป Favorite กันบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันนิดนึงนะคะจ๊ะจ๋าจะได้ทำให้แบบเป็นประจำทุกเดือนนะคะ จะได้มีไอเทมอะไรใหม่ๆเด็ดๆมาแนะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ